สามด้วยลูกจำอาจารย์แกต้องกินไปแปะไว้
เมื่อกี้สามไม่ใช่เหรอ
อันนี้สามอันนี้สามโอ้อันนี้มา10เลยลูกพี่มีแค่ห้า
อันนั้นอะไร
อันนี้สองสองเตรียมตัวฮึบฮึบต่อเตรียมตัว เขียนให้แล้วนะคะใครเขียนแล้วเตรียมตัวหนึ่งสองสามไปอย่าเดี๋ยว เตรียมตัวเริ่มไปฮึบ
อันนี้น่ารักมากเลยเหมือนมดอ่ะ ตัวก็นิดเดียวสู้สู้ สงสารอ่ะสงสารเรามาก อ่ะให้กลุ่มนี้กลุ่มเดียวขอค่าโดด5 คะแนนค่ะปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือสองครั้ง รอบต่อไปนี้สองใหญ่จะแข่งขันอีกรอบหนึ่งเพื่อทำการหักคะแนนเตรียมตัวหนึ่งสองสามไป
อะไรอะไร อันนี้แค่ซ้อมอันนี้แค่ซ้อมเตรียมตัวไป
ไม่ทันหนึ่งสองสามไป
ไอ้
กลุ่มนี้อีกแล้วกลุ่มนี้อีกแล้ว สองสองเดี๋ยวแข่งจริงเนี่ยหักคะแนนตัวไป เลิศมากไป ไป
อะไร เออ มาปุ๊บพี่ไป มานี่โอ้โหมาเลยอ่ะเตรียมตัวเร็วซ้ำไป อันนี้เท่าไหร่ละอันนี้นิ่งเงียบอันนี้มาละ คือแบบตาเราแบบรู้เลยเตรียมตัวไป อันนี้เจ๊เองอันนี้เจ๊เองเตรียมตัวไป อ้วยแล้วอ้วยแล้วอ่ะรอบนี้ให้กลุ่มละ3 คะแนนค่าซ้อมแต่รอบ
นี้ตัดคะแนนนะจ๊ะทำผิดตัดคะแนน มือขวาเฮเฮ มือซ้ายฮึบฮึบมาโอ้ แค่ขวากับขากับซ้ายก็งงอยู่แล้วแค่ฮึบกับเฮก็งงแล้วอันนี้มือขวาขวาพี่ให้ชี้ไปกลุ่มไหนเฮเฮ ซ้ายชี้ไปกลุ่มไหนฮึบฮึบใครมั่วเฮฮึบกลุ่มเนี้ยโคตรเป็นห่วงเลย ใครมั่วเฮฮึบแล้วตัดคะแนนทันทีเตรียมตัว
รอบนี้แข่งขัน ระวัง อย่าเดี๋ยวก่อน ซ้ายฮึบฮึบขวาเฮเฮซ้ายพี่ไอฮึบฮึบขวา เตรียมตัว เตรียมตัวซ้ายฮึบขวาเฮเตรียมตัวไป อาจารย์ตัดหนึ่งตัดหนึ่ง โอ้โหอ่ะโอ้โหอ่ะ ขยับขยับขยับเตรียมตัว เตรียมตัว เตรียมตัว ระวังระวังระวังเตรียมตัวไป อะไรคะอะไรคะ ตัดค่ะอาจารย์หนึ่งคะแนนค่ะตัดค่ะเตรียมตัวบอกแล้วต้องมีสมาธิ เตรียมตัว ระวังไป เลิศ พอ หนึ่งตัดเลย จะต้องมีตลอดมันจะต้องมีตลอด เตรียมตัว ระวัง ไป เธอไวมาก เธอไวมากเธอไวจริงๆเออ เพื่อนตัดสินใจดีเพื่อนตัดสินใจดีไว้หันหลังเลย เตรียมตัว ระวังไป อ่ะโมคะโมคะ ระวังไป จัดคนนี้ไปเลยค่ะยกขึ้นมาค่ะ เตรียมตัวลงไป อะไรอีกแล้วอ่ะอะไรอีกแล้วอ่ะ เตรียมตัว ระวังไป จัดเลยค่ะจัดเลยค่ะอาจารย์จัดเลยค่ะเตรียมตัว เตรียมตัว ระวังไป อาจารย์มือเต้อาจารย์มือเต้จัดไปมือเต้จัดไปเตรียมตัว ระวังเตรียมตัวระวังไปปึ๊บ เตรียมตัวระวังไป จัด จัดกลุ่ม ไอ้เรื่องนี้เขาอีกแล้วโดนเขียนก่อน ปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือสองครั้งกิริยา
เขียนกลุ่มนี้ค่ะเขียนกลุ่มนี้1คะแนนให้ติ๊ก1คะแนนนะ ปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือสองครั้ง เรา